สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฮือฮาเลขตรงกัน แห่ขอหวย3เจ้าแม่ตะเคียน ชาวบ้านเผยให้โชคถูกหลายงวดติด3เจ้าแม่ตะเคียนให้โชคชาวบ้านถูกรางวัลกันหลายงวดติด หลังชาวบ้านจุดธูปเลขเขย่าเซียมซีได้เลขไปเสี่ยงดวง พบได้เลขเดียวกัน วันที่ 31 ตุลาคม 64 ที่วัดเขาช่องลมหมู่ 2 ตำบลวังหิน อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ชาวบ้านหลายคนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่แห่มาขอโชคลาภเจ้าแม่ตะเคียน 3 แม่ที่มีอายุกว่า100 ปี คือเจ้าแม่ตะเคียนศรีสุวรรณ เจ้าแม่ตะเคียนสุวรรณมาลา และเจ้าแม่ศรีประภัย โดยให้โชคลาภชาวบ้านมาแล้วหลายคน บางคนก็นำของมาแก้บนด้วยเครื่องสำอางชุดไทย หรือก็นำเงินที่เสี่ยงดวงมาได้มาถวายสร้างบุญที่วัด โดยครั้งนี้เขย่าเซียมซีได้เลข 53 และ 14 และ 38 ส่วนเลขที่ธูปได้เลข 537 นางพิกุลอายุ 62 ปีชาวบ้านใหม่คลองเคียนอำเภอบ้านไร่เปิดเผยว่า เจ้าแม่ทั้ง3ไม่ชอบให้ใครเอาแป้งมาทาที่ต้น เนื่องจากเจ้าแม่นั้นได้มาเข้าฝันบอกมันร้อน แล้วก็ก่อนหน้าที่จะนำต้นตะเคียนทั้ง3แม่ขึ้นมา เจ้าแม่ตะเคียนศรีสุวรรณได้เข้ามาเข้าฝันตนเอง ว่าให้พระมาอัญเชิญเจ้าแม่มาจากคลองน้ำและก็ได้ทำพิธีอัญเชิญขึ้นมาทั้ง3แม่ โดยทั้ง3แม่ตะเคียนนั้นเป็นพี่น้องกัน ส่วนตัวตนเองนั้นได้เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ทั้ง3ซึ่งให้โชคลาภตนเองและชาวบ้านที่มากราบไหว้พากันถูกรางวัลกันมากมาย ยิ่งใกล้วันหวยออก ตนเองก็จะมาขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนทั้ง3แม่ ส่วนเลขที่ตนเองได้จากการเขย่าเซียมซีได้เลข 53 ซึ่งตรงกับเลขที่ได้บนต้นตะเคียนก็ได้เลข 53 เหมือนกัน ตนเองก็จะนำเลขที่ได้ไปเสี่ยงดวงใกล้วันหวยออก หากสมหวังดังใจก็จะนำเงินมาทำบุญที่วัด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ